ไม่เกี่ยวแล้วงั้น
แล้วก็
นักเรียนถามว่าอยากให้มันหรือเปล่าไงก็เลยใส่
นี่อัน
ต่อ
ไฟให้
นี้อัน
ไฟเลย
ดูว่า
นี้มาต่อนี่นะพี่
ว่าถ้าต้องการให้มันไม่ต้องติดอย่างเงี้ยทำยังไง
ขาวต่อไฟใช่ไหม
อ๋อติดตอนคืน
ถามว่าต่อไฟไงหลอดไฟ
อ่าบอกคืนนี้ไม่อยากให้มันติดเปลืองไฟจะติดเฉพาะบางวันที่เราไม่อยู่บ้านเท่านั้นเราก็ทำสวิตช์ไปใส่ให้มันนั่นเองไม่ใช่ว่าโอ้ต้องมีสวิตช์ไม่มีสวิตช์แล้วมันติดเงี้ยไม่ใช่
แต่อันนี้ต้นก็ออกมา
เสียบไปเลย เสียบเลย
มีทำปลั๊กเยอะแยะจะเสียบทำไม
นี่แล้วก็มาต่อนี่เลย
ถึงเวลาก็จะโทษอีกว่า
แค่นี้เองแล้วก็เสียบไปโน้น
มันเสียหรือว่าเสียบไม่แน่น
อ๋อไฟเข้า
มีปลั๊กไหมปลั๊กเหลืองไหมขออันดำ
เนี่ยเยอะแยะกองไงเนี่ยมาดูนี่เนี่ย
นี่ไงได้เลยอันนี้เลย
ดีเราไป
อ๋อ ผมเอาลงสายไป
บอกให้ปลดเฉพาะอุปกรณ์ของใครของมัน
อ่ะแลกมาแล้ว พี่มานี่ได้เรานี่ไปขโมยเข้ามาแล้วแลกกัน ครับหนึ่งถึงห้าสิบ นี่นี่นี่
นี่แหละแต่พังก็ว่าตอนที่เราไปทำแล้วมันไม่ติดตั้งตาม ตามใจเราเราก็คิดว่าที่เราตอบยังไงผิดไปแก้ไขมันอีกมันก็กลายเป็นอะไรพังเลย
เอาเนี่ย
เคยเจอมาสองคนแล้วแหละ โทรมาหาผมบอกว่าเขาปรับแล้วมันพังไปแล้วเราไม่ติดเลย ครั้งแรกเสียบปุ๊บติดปั๊บเลยใช่ป่ะ
ครับ
เอามันผิดแล้วเราผิดแล้วทำไงไปกลับโอเคคราวนี้ไม่ติดแล้วแล้วก็ไม่ติดเลย พังไปแล้วไง ให้รู้ว่าครั้งแรกเสียบไปแล้วเป็นไงครับ
อันนี้มันต่อขนานใช่ไหม
มันติดก่อนเลยแม้กระทั่งเป็นกลางวัน
ใช่ต่อขนาน
เนี่ยครับมาต่อ
เดี๋ยวกลุ่มนู้นจะรู้
สายสายขาวสายอ่อน
ดำดำขาวๆนะกลุ่มนั้นโอ
อ่าใช่
ใช่ใช่
เคป่ะ
อันนี้ต้องทำแบบไฟก่อนนะ
ดำดำขาวๆนะ
ใช่ครับ
โอเคแล้วมันไหนนะ
อ่า
เทปเทเทไปดูแล้วมั้งเลย
เอาตัวอย่างผมมาจะได้ไม่ต้อง เทปไปกลุ่มนู้นแล้ว เทป
ไม่เอาซีดีเอาแต่เทป
เอาอันนี้เหรอมาตัว เอาเลยวางตรงนี้นะ
ติดแล้วจะดับเองนะครับไม่ต้องทำอะไร กลางวันจะดับ กลางคืนจะเป็นไงติดเอง
ได้ครับมาวุบเดียวแล้วสายนี้เลย
อ้าววันนี้กลางวันหรือกลางคืน
รางวัล
วันนี้ไม่ไม่เทสท่านสายมันอีก
ลองไอ้
แต่ว่านี้พ่วงหลายคนอยู่ตอนอยากเข้าไป
เพราะว่าเปิดแล้วจะติดเลยนะ ทิ้งมันก่อนแล้วก็จะดับเอง มันมันเหมือนกันเหมือนกันกับตัวสองของขานะ
อ๋อเหมือนกัน นาทีหนึ่งเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ประมาณนาทีสองนาที
ไม่ตลอด
ต้องลองดู
อ่ะขอ
อ่าดับแล้ว
คราวนี้ก็คือทำงานปกติแล้ว
พรุ่งนี้จะติดเลย
มันติดเลย
อ่า
ติดเลย
แล้วเปิด ก็ดับ
สองนาทีดีเลย
อ๋อเลยทีอันนี้สองนาที
ไปไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าเป็นตัวนู้นมันจะแบบเหมือนแบบ
ติดเลย
ถ้าเกิด ปรับปรับปรับไป